มาแล้วค่ะยังอยู่กับเรา3าคนนะคะในรายการ Critical Review ซีซีนั่นเองซึ่งช่วงนี้นะคะกิ๊มีนี่เลยจะมารีวิวให้ดูกันนะคะเป็นที่ชัดแบบสำรองค่ะจากทางรักษาธูนั่นเองไม่ใช่อีกน a ฮันนี่แหละไม่ใช่ซีไม่ใช่นาใช่เลยนะมันอย่างงี้เลยนอฮันนี่นะซึ่งคุณภาพของมันเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมในวิดีอกันค่ะ ลักซ่าทูพีวันตัวนี้หรือว่าจะเรียกง่ายๆว่าแบตสำรองของสมาร์ทโฟนนั่นแหละครับซึ่งเจ้าตัวนี้สามารถจุไฟได้ถึง7 0 0 0มิลลิแอมป์เลทีเดียวเรียกได้ว่าชาร์จกันเป็นชาติไม่ใช่นะครับชาร์จได้หลายต่อหลายครั้งเลยทีเดียวครับกว่าแบตจะหมดนะฮะซึ่งเจ้าลักซ่าทูพีวันตัวนี้ก็จะมีช่องเสียบ USB ถึง2ช่องด้วยกันซึ่งสามารถเสียบชาร์จแบตได้พร้อมกันทีเดียว2เครื่องครับแต่มันก็อาจจะแลกมาด้วยขนาดที่ใหญ่เทียบเท่ากับ external hard disk เลยทีเดียวครับ คุ้มค่าแน่นอนครับยังไงกันบ้างคะค,ความหาจจยรย์ของเจ้าตัวนี้ครับออขอขออนินทารายการหนึ่งนะฮะและ้วสักเบือรจะลืมลบ,บจริงๆนะฮ <c oughs> นะแต่ละก,ก้อนก็เอาน,นะฮะ <c oughs> ซึ่งผมเชื่อว่าอนาคตเราจะได้รีวิวอีกหล,ลายก้อนเลยนะฮะเพราะตอนนี้มันก็มีหลายเจ้ามา, <c oughs> มาแล้วนะฮะผมก็รู้สึกงงมากเลยกับมันนะโอเคถ้าเอาเรื่องดีไซน์เดี๋ยวผมว่ามันก็เป็นพื้นๆนะสิ่งที่เราต้องการเนี่ยก็แค่การเช็ค นะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยจะเต็มไม่เต็มที่เท่าไหร่ยังไงเนี่ยนะฮะซึ่งตัวเจ้าตัวนี้ก็ทําออกมาค่อนข้างเรียบง่ายนะฮะก็แค่เป็นไฟสีดวงนะฮะเป็นมาตรฐานนะฮะแล้วก็กดเช็คได้เลยนะครับผมส่วนเรื่องดีไซน์ทั่วไปก็ดูที่วัสดุครับวัสดุก็เป็นพลาสติกนะฮะจะมีนิดนึงก็คือตรงเรื่องของรู USB นะฮะเขาให้มา2ช่องนะครับเพราะสามารถชาร์จได้ทั้ง2องดีวซ์เลยนะครับือชาร์จอะไรก็ได้นะครับแต่ช่องอินก็เป็นช่องพิเศษหน่อยคือหน้าตาจะประหลาดกว่าชาวบ้านนิดนึงเกิดสมมต ไม่สามารถไปหาลูสากลเข้าไปได้ไดอันนี้อาจจะมีข้อติดนิดหนึ่งนะฮะ,ะเรื่องดีไซน์ก็เป๊ะๆแล้วกันนะฮะผมให้ไปเจ็ด เจ็ดจีพอยค่ะครับผมส<ช>ุดยอดประสิทธิภาพนะฮะก็เท่าที่เช็คดูนะ,ะก็ไม่ได้มีเวลาอยู่กับเขาเยอะนะฮะแต่เท่าที่เช็คดูแบตเตอรี่ก็ไม่คายตัวเร็วนะคร<ช>ับก็ลองชาร์จแล้วก็สอบถามจากทางพีงานแล้วก็ยังอยู่เท่าเดิมนะฮะ<ช>แล้วก็ก้อนใหญ่มากก็คือ7 0 0 0มิลลิแอมเลยนะคร<ช>ับเพราะส่วนใหญ่อของตลาดเนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ4 0 0 0ถึง5,000มิลลิแอมนะฮะก็ราคาก็จะตกอยู่ที่ประมาณพันปลายปแล้วช่วงหลังๆมาเนี่ยจะได้รับความนิยมมากก็เพราะว่า เราจะใช้กันเนี่ยไม่เต็มวันส่วนใหญ่ถ้าเราเปิด 3G นะฮะแล้วก็ใช้งานควบคู่กับโทรศัพท์ไปด้วยเนี่ยจะ,จะอยู่ได้ประมาณค่อนๆค,ครึ่งวันไปจนจนนิดหน่อยเพราะนั้นเจ้าพวกนี้จะสำคัญม,มากฮะ,ะเวลาที่เราพกพาไปไหนด้วยเพราะนั้นสเปคโดยรวมแล้วทุกอย่างก็เป็นมาตรฐานฮนะ,ะแจ็คที่ให้มาแน่นอนฮะ,ะก็จะเน้นไปทางตัวของอ iPhone นะครับแล้วก็มีที่แชร์นี้แยกมาก็ส่วนรูป,ปัรกเป็น USB อยู่แล้วเพราะฉะนั้นจัดสเปคแล้วแล้วก็ ขนาดแบตและน้ำหนักเนี่ยผมว่าเจ็ดพันมิลลิแอมเนี่ยก็ให้มาเยอะอยู่นะครับตัวแท็บเล็ตได้ด้วยนะฮะเพราะนั้นก็ไม่ต้องห่วงว่าเราจะทำลายดีเจเวลไม่ได้นะเล่นไปเลยทั้งวันนะครับผมไปไปอีก 7G พอยด์อะเจพอยด์ความน่าใช้น่าใช้ก็โอเคฮะก็ถ้าเกิดมันเจ็บได้นานขนาดนั้นนะฮะแล้วก็สามารถชาร์จได้หลายดีไวซ์แต่ว่าอาจจะมีนิดนึงครับคุณผู้ชมครับก็คือตอนหลังๆมาเนี่ยนะฮะเขาจะมีการแบ่ง ตัวไลน์อาทสอันนี้ชาร์จน้ำหนักไม่เท่ากันครับก็คือตัวหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ5 V เมิลลิแอมหรืกอ,อ,อย่างนะส่วนอีกเจ้าตัวหนึ่งเนี่ยจะสูงกว่าเพื่อให้เหมาะกับดีไวซ์อนก็คือหมายถึงอุปกรณ์อีอ่อที่ใช้พลังงานสูงกว่า USB ใช่ใช่ไหมฮะเพราะนั้นจะถ้าเกิดชาร์จกับตัวไอ้นี่ทั่วไปก็จะชาร์จให้ไฟเร็วขึ้น<ช>แต่ถ้าเกิดตัวที่ต้องกินพลังงานก็จะชาร์จได้ปกตินะครับเจ้าต,ต,ตัวนี้เนี่ยเขาให้มาเท่ากันคู่เพราะฉนั้นก็สามารถชาร์จคู่กันได้เลยนะคร<ช>ับต<พ>อนน้นนอันนี้ก็ถือว่าเป๊ๆะๆฮะผมขอ,ขอให้ไป 6G ีพอยแล้วกัน 6G พอยโดยรวมออกมาแล้วแน่นอนครับมันคือ 7G พอยต์ดีพอยนะคะดิสซัทแลนื้็เป็น e x t e ้ n a l h า r d disk นะฮะรูปลักษมันก็ ขนาดก็เท่ากันเลยนะฮะหนดีดีนี่เองนะครับแล้วก็เออจะมีน้ำหนักหนักกว่าฮาร์ดดิสก์บางรุ่นอีกนะฮะครับอาจจะเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่ใหญ่มาก7,000มิลลิแอมป์ก็ว่าได้นะครับแล้วก็เรื่องของการเก็บไฟฟ้าในตัวด้วยแล้วดีไซน์ฮะมีความรู้สึกว่ามันแบบมันเรียบเกินไปหน่อยเรียบง่ายไปเออแล้วก็สีเงินเงินเป็นเลนนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของดีไซน์นี่นะครับอาจจะไม่ดุวอหวานักผมขอให้6กจีพอยท์ครับ6กจีพอยท์เรื่องของประสิทธิภาพนี่ที่อาจจะพูดถึงนะครับเพราะวว่าามมันเิร์ก จริงๆแล้วเดี๋ยวมีโอกาสได้ลองอยู่มาหนึ่งสัปดาห์นะฮะผมลองชาร์จมันเต็มแล้วก็ทิ้งไว้5วันโดยที่ไม่ทําอะไรกับมันเลยกลับมาเช็คแบตอีกทีครับมันก็ยังเต็มอยู่ซึ่งเป็นอะไรที่มันเฮ้ยมันเก็บไฟได้นานเลยนะจากการชาร์จเพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆและอีกอย่างหนึ่งครับเวลาเราเสียบสายเข้าไปแล้วก็เสียบกับ iPhone แล้วเนี่ยนะครับมันจะไม่ชาร์จเลยเราต้องกดปุ่มตรงนี้รอบหนึ่งก่อนนะครับมันถึงจะส่งไฟไปหาตัว iPhone นะครับ มันอาจจะเป็นระบบกักเก็บไฟฟ้าของเขาเนี่ยฮะเป็นการเปิดปิดสวิตช์ของเขาเนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความอึดความอะไรเงี้ยชาร์จได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็นานด้วยยิ่งชาร์จได้2อรูพร้อมกันอย่างเงี้ยผมว่าเป็นอะไรที่มันคุ้มค่ากับการที่จะพกพาอะไรแบบนี้ไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเรื่องของการใช้งานประสิทธิภาพนี่นะครับ,รบผมขอให้ฮะ 7G ็ o จีพอยดความน่าใช้นี่นะครับขัดแค่เรื่องลูกลักษณ์แล้วก็สีอย่างเดียวเพรนั้นมองว่าเฮ้ยมันเวิร์กมากเราควรจะต้องมีติดตัััววไไ้ยยุคสมมลลนนีีเป่ ทุกอย่างแบตหมดเร็วมากขัดแค่ดีไซน์แค่นั้นแหละที่มันยังติดใจผมอยู่ในเรื่องเดียวนะครับแต่การใช้งานนี่มันดีจริงๆเพราะฉะนั้นความน่าใช้ฮะผมให้แปดจีพอยน์หกเจ็ดแปดรวมกันเป็นเจ็ดจีพอยน์ Yes sir สําหรับตัวนี้นไงก็ใไี่ฮิงไม,ม่มีก็ลองดูชักก้อนสักโดนโดนไปหน่อยสักก้อนเดี๋ยวจะติดใจใช่แล้วนะคะ,ะ<น>ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปพักเบรกสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาเจอกันได้อีกกับช่วงเทกนุ๊นุน๊ใช่แล้วกอ่อากการขอบคุณด้วยฮ HTT eSports แล้วก็ลัซ่าทูนะคะ,ะ,คะัขอบคุณมากค